วันนี้หลายฝ่ายกำลังเฝ้ามองจับตาดูการออกมาปราศัยเรียกร้องให้คนไทยเลือกข้างของนายพลากรสุวรรณรัตน์นะคะในระหว่างงานเลี้ยงศิษย์เก่าวชิราวุธวิทยาลัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งจะมีนัยยะเช่นเดียวกับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ที่ได้มีการลาออกจากองคมนตรีเพื่อมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหรือไม่ไปติดตามจากรายงานโดยทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น ค่ะ
ผมเชื่อว่าลูกวชิราวุธนั้นมีวิจารณญาณมากพอที่จะ ไตร่ตรองประมวลข้อมูลว่าอะไรถูกอะไรผิดใครถูกใครผิด ฉะนั้นการคบหา การสนับสนุนเป็นเรื่องสำคัญที่เราคงจะต้องดูว่า ขณะนี้ เราตกเป็นส่วนหนึ่ง ของกลุ่มบุคคล ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ จาบจ้วง ล่วงละเมิด สถาบันอันเป็นที่เคารพรักของคนไทยหรือไม่ เราตกเป็นลูกน้อง ของกลุ่มคน ที่เราคิดว่าเขามีบุญคุณกับเรา เขามีอำนาจวาสนา เขามีเงินทอง เขามียศถาบรรดาศักดิ์ที่จะบรรดาให้เราได้หรือไม่เราจึงยอมตกเป็นลูกน้องเขา ผมคิดว่าลูกวชิราวุธไม่เคยก้มหัวให้สิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ ไม่เคยก้มหัวให้อำนาจอธรรมครับ ผมคิดว่าลูกวชิราวุธนั้นถืออยู่เสมอว่าหากใครที่มีอำนาจใช้อำนาจไม่เป็นธรรมมารังแกสังคมชุมชนของเราเราจะพูดคำเดียวว่าเป็นไงเป็นกัน
หากไม่เห็นโฉมหน้าคนพูด ผู้ที่ได้ยินเสียง ย่อมต้องเข้าใจไปว่านี่คือการปราศัยบนเวทีของม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณ ทั้งที่ผู้ที่กำลังพูดอยู่นี้คือนายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี ที่มีกระแสข่าวอย่างต่อเนื่องว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกกลุ่มอำนาจเก่าวางตัวให้เป็นนายกคนกลาง หรือนายกมาตราเจ็ด หากสามารถล้มล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ โดยการปราศัยในงานเลี้ยงศิษย์เก่าวชิราวุธวิทยาลัยเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายพลากรพยายามเรียกร้องให้ศิษย์เก่าเลือกข้าง และลุกขึ้นมาต่อต้านฝ่ายที่จาบจ้วงสถาบัน ซึ่งหากเป็นในอดีต การจะเห็นบุคคลระดับองคมนตรีออกมาพูดเรื่องการเมือง อาจไม่เหมาะสม เนื่องจากองคมนตรีจะต้องอยู่เหนือการเมือง แต่สำหรับการเมืองยุคปัจจุบัน การออกมาเรียกร้องให้คนไทยเลือกข้าง ผ่านเวทีสาธารณะของนายพลากร อาจไม่ใช่เรื่องแปลก เนื่องจากก่อนหน้านี้ก็มีองคมนตรีอย่างพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ที่ยอมลาออกจากองคมนตรีมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ภายหลังการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนจะกลับไปเป็นองคมนตรีอีกครั้ง หลังแก้รัฐธรรมนูญเสร็จสิ้น ซึ่งการลาออกจากองคมนตรีมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในครั้งนั้นถูกตั้งคำถามถึงความเหมาะสมเนื่องจากไม่ควรอย่างยิ่งที่องคมนตรีจะมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่ในที่สุดพลเอกสุรยุทธ์ก็ลาออกมาและกลับเข้าไปใหม่พร้อมๆกับการถูกฟ้องร้องในคดีบุกรุกป่าสงวนบนเขาใหญ่เที่ยงแม้สุดท้ายจะไม่สามารถเอาผิดตามกฎหมายได้ แต่ก็ได้กลายเป็นมลทินติดตัวพลเอกสุรยุทธ์มาจนถึงทุกวันนี้ จากนั้นเวลาผ่านไปไม่ถึงห้าปีก็ปรากฏภาพนายพลากรในฐานะองคมนตรีขึ้นเวทีปราศัยเรียกร้องให้คนไทยต่อต้านกลุ่มคนที่จาบจ้วงสถาบันท่ามกลางกระแสข่าวเบื้องลึกเรื่องการมีคณะบุคคลเตรียมแผนการโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วผลักดันให้นายพลากรเดินตามรอยพลเอกสุรยุทธ์ ก่อนจะปรากฏม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณออกมาเคลื่อนไหวล้มล้างรัฐบาลพร้อมๆกับตัวช่วยจากบุคคลหลากหลายสาขาอาชีพอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนทั้งที่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ยกเลิกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมต้นเรื่องไปแล้วและได้แสดงความรับผิดชอบด้วยการยุบสภาแต่ขบวนการล้มล้างรัฐบาลก็ยังไม่หยุดและเลยเถิดไปถึงขั้นขัดขวางและล้มล้างการเลือกตั้งของประชาชน แต่เมื่อพยายามใช้ตัวช่วยทุกทางแล้วยังไม่สามารถล้มล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ก็ปรากฏภาพการประชุมร่วมกันของอดีตนายทหารระดับผู้นำสามเหล่าทัพนักวิชาการอาวุโสผู้มากบารมีเหนือรัฐธรรมนูญในนามคณะรัฐบุคคลเพื่อเรียกร้องให้มีนายกมาตราเจ็ดตั้งรัฐบาลคนดีมาบริหารประเทศ แต่การจะดำเนินการตามแนวทางดังกล่าวได้จะต้องทำให้เกิดภาวะสุญญากาศทางการเมืองซึ่งแน่นอนว่าหากไม่ใช้วิธีการรัฐประหารโดยกองทัพก็ต้องรัฐประหารด้วยองค์กรอิสระซึ่งหากกระทำสำเร็จคณะรัฐบุคคลหรือกลุ่มคนที่อ้างตัวว่าเป็นคนดีเหล่านี้ก็จะพาเหรดเข้ามารับตำแหน่งทางการเมืองทั้งสนช สสร หรือรัฐมนตรีก่อนจะช่วยกันยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อสร้างหลักประกันว่าพรรคที่จะชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปคือพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นหลังจากเคยทำมาแล้วในรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์ แต่สุดท้ายรัฐบาลพรรคพลังประชาชนกลับเป็นฝ่ายชนะการเลือกตั้ง จึงไม่แปลกที่แม้การเรียกร้องของม็อบนายสุเทพจะขาดความชอบธรรมแต่ก็มีบุคคลในเครือข่ายของกลุ่มคนเหล่านี้ออกมาสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและยิ่งม็อบนายสุเทพแผ่วเบาลงเท่าไหร่กลุ่มตัวช่วยที่อยู่เบื้องหลังก็ยิ่งต้องถูกผลักดันให้ออกมาแสดงตัวมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นจึงต้องจับตาดูว่าการออกมาปราศัยเรียกร้องให้คนไทยเลือกข้างผ่านเวทีสาธารณะของนายพลากรในครั้งนั้นจะมีนัยยะเช่นเดียวกับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ที่ต้องลาออกจากองคมนตรีเพื่อมาดำเนินงานทางการเมืองอีกครั้งหรือไม่ ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน